สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้พลอยแท้แบรนด์เนม การสั่งซื้อให้คุณลูกค้า capture ภาพสินค้าที่สนใจ ทักเข้ามาที่ร้านค้า การเข้า Line Official ของร้านค้าพิมพ์ ID Line ตามที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ @421HKGHI ค่ะ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมส่งกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ สินค้าชิ้นแรกต่างหูมุกตุ้งติ้งประดับเพชร เรือนทอง 90 หนัก 10.2 กรัม ประดับเพชรแท่ง 46 เม็ด 1.15 กะรัต เพชรกลม 76 เม็ด 1.14 กะรัต ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 2.29 กะรัต มุกขนาด 9 มิล ชิ้นงานขนาดกว้าง 1.5 คูณสูง 4 เซน ราคา 47,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานตุ้งติ้งที่ดูสวยหวานและมีความอลังการค่ะ ข้างบนดีไซน์ด้วยเพชรแท่งประดับร่วมกับเพชรกลม ประดับลงมาด้านล่างจนถึงครึ่งหน้าของมุกค่ะ งานตุ้งติ้งเป็นงานที่ใส่แล้วดูมีเสน่ห์ชวนมอง หน้างานขนาดใหญ่ใส่แล้วสะดุดตาค่ะ แหวนทับทิมพม่าประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 6.2 กรัม ประดับเพชร 60 เม็ด รวม 1.04 กะรัต หน้าแหวนสูง 1.3 เซน แหวนเบอร์ 56 ราคา 24,500 บาท งานชิ้นนี้นำทับทิมพม่าหลังเบี้ยมาเจียระไนทรงมาคีค่ะ วางประดับบนผิวหน้าโดยใช้เทคนิคการฝังหุ้มของพลอยและเพชรค่ะ หน้างานเรียบๆไม่มีหนามเตย ใช้งานง่ายสะดวกไม่ต้องกังวลเรื่องหนามเตยเกี่ยวเสื้อผ้าค่ะ ทางร้านเช็คพลอยมาให้แล้วนะคะ ในกรณีที่คุณลูกค้าสั่งซื้อแหวน สามารถแจ้งได้เลยว่าต้องปรับขนาดแหวนหรือไม่หรือเซอร์พลอยหรือเปล่านะคะ ทางร้านจะได้สรุปยอดโอนชำระได้ถูกต้องค่ะ ต่างหูเพชรห่วง เรือนทอง 90 หนัก 3.05 กรัม ประดับเพชร 3 ตัง 14 เม็ด รวม 0.42 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 0.2 คูณสูง 1.5 เซน ราคา 16,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงาน setting เรียบๆแบบสไตล์ห่วงค่ะ ใช้งานง่ายและสามารถใช้ใส่ติดหูได้ในทุกๆวัน เพชรสวยขาวคุณภาพค่ะ งาน setting แบบนี้ใส่แล้วดูเรียบหรูดี ดูแล้วไม่ฉูดฉาดค่ะ แหวนมรกตแซมเบียล้อมเพชร เรือนทอง 90 หนัก 5.9 กรัม ประดับเพชร 28 เม็ด รวม 0.84 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.4 คูณ 1.9 เซน มรกตแซมเบียขนาดประมาณ 10 กะรัต แหวนเบอร์ 50 ราคา 28,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่นำมรกตมาฝังหุ้มค่ะ และเพชรใช้เทคนิคการฝังสอดทั้งหมด หน้างานขนาดใหญ่ใส่ประดับแล้วเต็มหน้านิ้วค่ะ ในกรณีที่แหวนเบอร์ไม่พอดีทางร้านมีบริการลดขนาดแหวนให้ฟรี เพิ่มไซส์ไซส์ละ 400 บาทค่ะ กรณีก้านแหวนหนาไซส์ละ 500 บาทนะคะ เมื่อปรับไซส์แล้วทางร้านจะถ่ายวิดีโอเบอร์สุดท้ายตามที่คุณลูกค้าสั่งให้ชม เพื่อตรวจความเรียบร้อยของหน้าแหวนและก้านแหวนก่อนจัดส่งค่ะ กรณีสั่งเซอร์พลอยทางร้านจะถ่ายหน้าตาใบเซอร์ให้ชมก่อนจัดส่งนะคะ แหวนบุษราคัมสยามประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 8.43 กรัม บุษราคัมสยามสีเหลืองพร้อมใบเซอร์ ประดับเพชร 8 เม็ดรวม 0.50 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.2 คูณ 1.5 เซน แหวนเบอร์ 59 ราคา 36,500 บาท ชิ้นนี้ได้บุษราคัมเม็ดใหญ่เนื้อใสสวยและเจียระไนแบบแปดเหลี่ยมค่ะ เพชรที่ประดับเม็ดละ 6 ตังกว่า ขาวสวยและขนาดไม่เล็กนะคะ งานมาในสภาพสวยแบบ setting เรียบหรู เหมาะกับผู้ที่ชอบพลอยเม็ดใหญ่ๆ งานดูไม่ฉูดฉาดใส่แล้วดูสวยสุภาพกำลังดีค่ะ บุษราคัมเป็นซัปไฟร์สีเหลืองในตระกูลควอรันดัม เป็นพลอยเนื้อแข็ง พลอยแต่ละชนิดมีเฉดสีที่แตกต่างกันไป หากคุณลูกค้าต้องการนัดชมของจริง สามารถโทรเข้ามานัดหมายหรือแชทเข้ามาในแพลตฟอร์มต่างๆของร้านค้าได้ค่ะ แหวนแทนซาไนท์บ่าเพชรแฟนซี พร้อมใบเซอร์ GIL เซอร์พลอยและเพชรค่ะ เรือนทอง 81.2% ใบเซอร์ GIL อ่านรายละเอียดของทั้งเพชรและพลอยนะคะ ระบุพลอยแทนซาไนท์ไว้ว่าสีน้ำเงินอมม่วงขนาด 2.60 กะรัต หน้าพลอยสูง 0.95 เซน เพชรเป็นเพชรทรงลูกแพรน้ำ 96-97 ความสะอาดอยู่ที่ VVS2 และ Polishing Symmetry อยู่ที่ 2 Excellent ค่ะ ชิ้นนี้ใบเซอร์ระบุว่าเป็นทอง 18K คือทอง 75% แต่ยิงเปอร์เซ็นต์ทองมา 81.2% นะคะ หนัก 3.52 กรัม เพชรทรงลูกแพร 2 เม็ด 0.28 กะรัต ตามระบุในใบเซอร์นะคะ แหวนเบอร์ 49 ราคา 12,500 บาท แทนซาไนท์เป็นพลอยหายาก งานชิ้นนี้ได้พลอยสวย สีแปลกตา สีม่วงอมน้ำเงินค่ะ ประดับเพชรทรงลูกแพรเม็ดใหญ่ ชิ้นนี้เจ้าของเดิมรักษาสินค้ามาอย่างดี พร้อมใบเซอร์มาในสภาพครบถ้วนค่ะ เพชรทรงลูกแพรที่ประดับบ่าข้างเม็ดใหญ่ขนาด 14 ตัง ขาวเจียระไนดีและสะอาดการันตีด้วยใบเซอร์ค่ะ งานพลอยหายากใส่แล้วชวนให้มีคนทักค่ะ ต่างหูทับทิมพม่าดิบประดับเพชร เรือนทอง 90 หนัก 6 กรัม ประดับเพชร 16 เม็ดรวม 0.22 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 1 คูณสูง 1.6 เซน ราคา 20,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยที่นำทับทิมพม่าดิบมาเจียระไนและประดับร่วมกับเพชรค่ะ เป็นงานที่ใช้ใส่สลับสับเปลี่ยนได้ในชีวิตประจำวันค่ะ แหวนทับทิมแอฟริกาบ่าเพชร เรือนทอง 90 หนัก 10.9 กรัม ประดับเพชร 6 เม็ดรวม 0.30 กะรัต หน้าแหวนสูง 1.5 เซน แหวนเบอร์ 51.5 ราคา 28,500 บาท งานชิ้นนี้ได้ทับทิมเม็ดใหญ่ค่ะ งานสไตล์เรียบหรูเน้นความสวยงามของพลอยเม็ดใหญ่ บ่าข้างเสริมเติมด้วยเพชรเม็ดละ 5 ตังฝั่งละ 3 เม็ด ความแดงของทับทิมบนตัวเรือนสีทองดูตัดกันได้ลงตัวค่ะ พลอยเม็ดใหญ่ๆใส่ขึ้นนิ้วแล้วดูสะดุดตาดีค่ะ ชิ้นนี้ก้านแหวนมาค่อนข้างหนานะคะ หากคุณลูกค้าถูกใจอย่าลืมเผื่อไซส์แหวนใหญ่ขึ้นเล็กน้อยค่ะ แหวนอเมทิสบ่าเพชร เรือนทอง 14K หนัก 7.4 กรัม ประดับเพชร 6 เม็ดรวม 10 ตัง หน้าพลอยขนาด 1.1 คูณ 1.3 เซน แหวนเบอร์ 61 ราคา 14,500 บาท ชิ้นนี้ได้อเมทิสเม็ดใหญ่ มาเจียระไนทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าวางประดับเป็นหัวแหวนค่ะ บ่าข้างเสริมเติมด้วยเพชรเล็กน้อยเพื่อให้ชิ้นงานดูมีความวิ้งวับและมีความหรูยิ่งขึ้นค่ะ ชิ้นนี้ตัวเรือนเป็น 14K นะคะ วงแหวนมาค่อนข้างใหญ่เบอร์ 61 หากคุณลูกค้าต้องการลดขนาดแหวนทางร้านบริการลดให้ฟรีค่ะ หากต้องการเพิ่มไซส์ทองที่เพิ่มเข้าไปเป็น 18K นะคะ ต่างหูเขียวส่องเจียระไนแท่งหุ้มทอง เรือนทอง 90 หนัก 7.1 กรัม ชิ้นงานขนาดกว้าง1 คูณ 1.5 เซน เขียวส่องเจียระไนแท่ง 6 เม็ด ราคา 16,500 บาท ชิ้นนี้เป็นงานต่างหูที่ได้เนื้อพลอยเยอะค่ะ นำเขียวส่องมาเจียระไนแท่งและหุ้มด้วยทองหัวท้าย งานแบบนี้ส่วนมากที่เห็นจะเป็นโกเมนค่ะ จะใส่แนวขวางหรือแนวตั้งก็ดูสวยคนละสไตล์ค่ะ นานๆจะเห็นเขียวส่องเจียระไนแท่งหลุดออกมาที งานดูสวยแปลกตาไม่เกลื่อนค่ะ ชิ้นสุดท้ายแหวนมุกประดับเพชร เรือนทอง 90 หนัก 7.2 กรัม ประดับเพชร 5 เม็ดรวม 0.22 กะรัต มุกขนาด 7 มิล หน้าแหวนสูง 2.1 เซน แหวนเบอร์ 56 ราคา 24,500 บาท ชิ้นนี้เป็นงานที่มุก luster ดีค่ะ เพชรที่ประดับก็ขาวสวยเล่นไฟ งานมุกใส่ได้ในหลายๆโอกาสค่ะ งานขาวดำหรืองานมงคลก็ใส่มุกได้ งานมุกใส่แล้วดูสวยหวานลุคคุณหนูค่ะ มุกเป็นอัญมณีอินทรีย์การใช้งานควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสสารเคมี อาทิเช่น แอลกอฮอล์ น้ำหอมหรือโลชั่นค่ะ ถูกใจคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ